ร่างกายเอาไว้หาเงิน ถ้าหากวันใดร่างกายพัง นอกจากเราไม่ได้เงินแล้ว ยังจะเสียเงินอีกด้วย ดังนั้นอย่าลืมออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันให้ถ้วนทั่วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพูดคุยเล่าสู่กันฟัง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆ จากประสบการณ์จริง จากคนเล่าเรื่อง ดิฉันเพลินพิศแก้วเทพหรือครูจ๋าเป็นผู้ส่งผ่านเรื่องเล่ามาอย่างทุกท่านค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 9 นะคะ ของการพูดคุยเล่าเรื่องของเรา ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่ให้ความคิดเห็นและก็ติดตาม การเพจของ ThaiinSweden นะคะ ตอนนี้ของเรามีช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะส่งต่อเรื่องเล่าดีๆ ไปยังเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือคนที่คุณรักค่ะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ประสบการณ์จากผู้เล่าที่มีประสบการณ์จริง ที่เขาอยากจะเผยแพร่นะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของเราด้วยค่ะ คนไหนที่สุขภาพแข็งแรง เราจะมีความสุข สนุกกับการทำงาน สนุกกับการใช้ชีวิต แต่หากวันไหนสิ่งที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเรา โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเยือน วันนั้นแหละค่ะ ความเหนื่อยอ่อน ความเหนื่อยล้า เมื่อร่างกายได้รับผล จิตใจก็จะตามมา ดังนั้นสำคัญมากที่จะต้องรักษาสุขภาพในช่วงนี้ โดยเฉพาะช่วงของโควิด-19 ที่แผ่กระจายเป็นโรคระบาดไปทั่วโลก ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังอยู่ระหว่างการเป็นโรคร้ายนี้นะคะ ขอให้หายเร็ววันแล้วก็แข็งแรงในเร็ววันด้วย วันนี้เราได้รับเกียรติจากเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ที่เขาเป็นโควิดในช่วงของสิ้นปี ในวันสิ้นปี ประมาณช่วงวันที่ 27-28 ที่เขามีอาการ และเขาก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว และเขาอยากจะมาเล่าให้พวกเราฟังค่ะ ว่าช่วงเวลานั้นมันโหดร้ายขนาดไหน เจ็บปวดขนาดไหน และต้องมีการดูแลสุขภาพของตัวเองยังไงบ้าง วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณน้อยนะคะ ซึ่งเป็นนามสมมุติค่ะ เขาขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคะ คือคุณน้อยค่ะ ตอนนี้มาแล้ว <laughs> กำลังจิบน้ำอุ่นอยู่พอดี สวัสดีค่ะ คุณน้อยค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้
เจ้า
ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตนะคะว่าเราจะขออนุญาตคุยกันเป็นภาษาคำเมืองค่ะ เพราะว่าเราสองคนเป็นคนเหนือกันทั้งคู่ ดังนั้นขออนุญาตพูดเป็นภาษาคำเมืองตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เหนือกลางใต้อีสานเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นขอเมาส์เป็นภาษาคำเมืองค่ะวันนี้ เนื่องจากคำเมืองจากพะเยากับคำเมืองเชียงใหม่ ดูซิว่า จะเป็นยังไงใครไม่เข้าใจเขียนข้อความถามเรามาได้นะคะ จะขออนุญาตสอบถามเลย โอเค แนะนำตัวเก่าน้อยหนึ่งเปื่อนว่าเป็นไผจะได้ไปมาจาก
เจ้า จะว่าอย่างไรดี
<laughs>
<coughs> เจ้าก็มาอยู่สวีเดนเมินแล้วเนาะ หลายปีละเป็น20กว่าปีแล้วเจ้า ก็
อืม
ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ใน อากาศเมืองหนาวเมืองหนาวเนาะเจ้า
จ้ะ อืม แล้วก็อันเนี่ยกะอย่างจะได้ก็ค่ะ
ยาการ เลีย เป็น เดี๋ยวต้องตื่นเต้นนะเจ้าขอโทษขอ
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังใจเย็นๆหายใจลึกๆอืม
ที่ ก็ ทำงานเกี่ยวกับบ้านพักคนชราน่ะเจ้า ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุเนาะเจ้า
อืม
<coughs>
อืม แล้วก็ได้ ที่เป็นเริ่มเป็น ประมาณเมื่อใดก็แม่มันตอนนั้นที่เล่าให้ฟัง
เริ่มเป็นนี่ ช่วงก่อนเข้า ปีใหม่น่ะค่ะ เพราะว่าทำงานเนาะ
เจ้า
อยู่คลุกคลีกับผู้ป่วย ที่เป็นโควิดน่ะค่ะ
อืม อืม
คิดว่าคงจะติด ตั้งแต่ตอนนั้นมา
อืม
ค่ะ
แล้วก็เล่าให้น้อยแล้วว่าเป็นจะได้ก็ตี เพราะว่าตีนั่นน่ะตีทำงานน่ะเพิ่นมีการตรวจโควิดอยู่เป็นประจำ
ใช่ค่ะ จะต้องมีการตรวจโควิดเป็นประจำ
อืม
หลังจากเลิกงานแล้วเปิ้นจะเช็กน่ะค่ะเพราะว่าเปิ้นจะต้องดูความพร้อมของพนักงานว่า <coughs> อย่างใดดีอะ ว่า มีติดเชื้อติดอะไรเป็นโรคเป็นไม่สบายเป็นหยังก่อเพราะว่าการที่เราเข้าไปทำงานตรงนั้นคือทำงานกับ ผู้ป่วยอีกทีอะค่ะคือมันเป็น ความเสี่ยงสูงสำหรับผู้ป่วยที่บ่มีภูมิต้านทานน่ะค่ะ เรา
อืม
ต้องแบบ ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็เปิ้นก็ อย่างใดอะ อู
เหมือนกับว่าเฮาคนดูแลเปิ้นเฮาก็ต้องแข็งแรงเฮาจะต้องบ่เอาเชื้อไปติดเปิ้น
จะต้อง ใช่ถูกต้องค่ะแม้แต่กระทั่งแบบบ่สบายเป็นอิหยังนี่
อืม
เราจะบ่มีสิทธิ์ไปทำงานเลยคือ
อืม
ต้องรู้ตัวเองด้วยว่า ทำได้ไหมไม่ได้ไหมคือเนาะ
อืม แต่กันเนาะเพราะว่าอันหนึ่งก็คือโดยเฉพาะคนที่จะต้องไปดูแลเปิ้นเขาจะต้องแข็งแรงและแน่นอนว่าจะต้องบ่มีอาการใดๆทั้งสิ้นบ่ว่าจะไอเป็นน้ำมูก เออ
ค่ะใช่ๆบ่
เปิ้นจะบ่
ห้ามเป็นอย่างเลยคือเราตัวเราเองจะต้องแบบ แข็งแรงพอสมควรที่ว่าจะต้องไปทำงานได้ เราแบบออก จะ ยังไงมันตื่นเต้น <chuckles> ยังตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย
เออหนักอะ
แต่ ยังตื่นเต้นอยู่เลยอืม
อืมๆๆ
ค่ะ
อืม แล้วก็ตีอันไอ้ตัวบอกว่าอันหยังก็ตัวตรวจโควิดตอนวันติดแมลงอีกอะมันติดมาเจ้า
ใช่ค่ะตอนนั้นทำงาน วันศุกร์ วันศุกร์นะคะเพราะว่าทำงานเข้ากะดึก
อืม
ทำงานเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ จะเลิกอีกทีก็วันจันทร์ตอนเช้าเนาะ
อืม
แต่ ไอ้ความที่เราเนี่ย บางทีมันจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนชั้นเปลี่ยน เขาเรียกว่าอย่างใดดีอะบ้านเราอะ
บ้านเป็นหลังๆเนาะเป็นพื้นที่เป็นอืม
เปลี่ยน มันจะมีหลายกลุ่มหลายเปิ้นจะฮ้องว่าอย่างใดดีอะเจ้า
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอะ
เป็นกลุ่ม
เจ้า
หลายๆกลุ่มเราจะทำงานตรงนั้นตรงนี้คือพนักงานปกติก็ขาดอยู่แล้วเพราะว่าในสถานการณ์แบบโควิดจี้คือ คนป่วยเยอะพนักงานป่วยเยอะ
อืม
คือตรงไหนต้องการคนเปิ้นก็จะเอาคนจากตรงนั้นไปไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็คือไอ้ตัวเราเองอยากเช็คความมั่นใจว่าเราจะบ่ เอาเชื้อหรือว่ามีเชื้ออยู่ในตัวทั้งๆที่เรารู้หรือว่าบ่รู้เนี่ย ไปติดที่กลุ่มอื่นด้วยการเราไปเช็คตัวเองอะ
อืม
เช้า เช้าวันอาทิตย์พอทำ
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ออกถึงจันทร์นะคะ
อืม
แล้วก็เช็คดูแล้วก็ พอดีผลออกมา ประมาณวัน ประมาณวันจันทร์วันจันทร์ค่ะวันจันทร์ ตอนดึกๆก็
อืม
สรุปแล้วไม่ติดก็คือ
อืม
วันจันทร์นะคะ
อืม
วันจันทร์คือผลออกมาไม่ติด
อืม
แต่วันอังคารเป็นวันที่หยุดไม่ได้ทำงาน อยู่บ้านแต่เกิดอาการแบบไออะค่ะเริ่มไอเริ่มเจ็บคอเริ่ม
อืม
อาการนิดๆหน่อยๆอะค่ะแล้ว
อืม
ก็เลยโทรไป หาหัวหน้าเนาะนะคะพูด
เจ้า
ผมไทย
อืม
โทรหาหัวหน้าก็เล่าอาการแบบว่าเออตอนเนี้ยเกิดอาการบ่โอเคนะคะเหมือนไอเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วห
อืมั
วหน้าเปิ้นอยากให้เราจะเข้า มาเช็คมาตรวจอีกทีว่า คุณโอเคไหมคุณมีเชื้อมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยไปตรวจอีกทีวันอังคารตอนเช้า
อืม
<clears throat> แล้วก็ผล หลังจากตรวจเสร็จคือวันพุธตอนเย็นๆตอนเย็นๆคือสรุปว่าติด
อืม อันแปลว่าช่วงของโอเคเราเจาะเลือดครั้งแรกว่าวันติดเนาะวันติดตอนเจ้าเนาะ
วันติดตอนเช้าค่ะ
อาแปลว่าติด
วันติดตอนเช้าบ่ติด
บัด
เอาง่ายๆวันที่ตอนเช้าบ่ติด
ติด จันทร์
แล้วก็ทำงานจนถึงวันจันทร์ กลับบ้าน
อืม
แต่บ่ได้ทำหยังเลยนอกจากอยู่บ้านเพราะว่าหยุด
อื ม
วันจันทร์ วันอังคารรู้สึกว่า ไอเนาะ
อืม
แล้วก็ เข้าไปเช็กอีกที แล้วก็ผลสรุป
เป็น
วันพุธ เป็น
อืม
คือรวดเร็วมากอะค่ะ เป็น
เออ
ตั้งตัวบ่ติดเลยคือว่ามันเป็นอิหยังแบบช็อกๆแบบว่าเอออ้าวก็เพิ่งตรวจแต่อิหยังถึงติดอย่างเงี้ย
อืมแปลว่ามันช่วงเวลาแค่2วันนั่นน่ะที่มันจะเข้ามา
ค่ะใช่ๆเร็วมาก
อืม บ่ตันมึง
บ่ตันมึง
อืมบ่ตัน
ปุ๊บปั๊บรับโชคเลย
<chuckles> ส่งท้ายปีเก่าส่งท้ายปีเก่าป้นเคราะห์หายน้ำเนาะเปิ้นฮ้อง
<coughs> จ้ะ
อืมแต่กะแล้วก็มีอาการจะได้พ้องเจ้า
เริ่มแรกเริ่มวันแรกก็แค่ไอธรรมดาค่ะบ่มีหยังพิเศษ แล้วหลังจากไอปุ๊บ เอาค่ามาเป็นวันพุธเนาะ
อืม
พุธ ตอนเย็นๆนี่เริ่มมีไข้เลยไข้สูงเลยไข้39เกือบ40 เลย
อื
แล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวปวดกระดูก
ม
ปวดนอนบ่ได้อะค่ะนอนคือนอน5นาทีปิ้น
อืม
5นาทีปิ้นไปปิ้นมาคือนอนบ่ได้เลยคือปวดทรมานมาก บ่ม่วน
อืม
แล้วก็ไอ
อืม
ไอแล้วก็ที่ทรมานสุดคือไอแล้วก็ ปวดค่ะปวดกระดูก ปวดในกระดูกบ่ใช่ปวดตัวเหมือนไข้หวัดธรรมดาคือปวดแบบปวดแบบอธิบายบ่ถูกคือปวดแบบ
อืม อืม
แรง คือนอนได้5นาทีก็ต้องปิ้นแล้ว
อืม
นอน นอนนี่ได้10นาทีก็ต้องปิ้นแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างงี้ตลอดเลยทั้ง
อืม อืม
ตลอดเลย
เหมือนไผเอาหยังมาจี้นี่เนาะจี้กระดูก
แม่นๆๆประมาณนั้นเลย จะว่างั้นก็ได้คือ
อืม เจ้า
อันนี้เล่าในประสบการณ์ตัวเก่านะคะที่เป็นอยู่ ที่ผ่านที่ตัวเอง มีอาการเนาะ
เพราะว่า
แต่คนอื่นก็บ่รู้
เพราะว่าหันแบบคนอื่นบางคนก็เป็นแหมอย่างบางคนก็เป็นแหมอย่างแฟนก็เป็นเลยก็ติดกันเนาะ
ใช่ เพราะว่าตั้งแต่รู้ว่า ตัวเองเป็นนี่ก็คือแฟนต้องกักตัวไปเลยทั้งครอบครัวต้องกักตัวเพราะว่าเราอยู่บ้านหลังเดียวกันคือเชื้อมันมีอยู่แล้วแต่คนจะติดหรือบ่ติดนั่นก็เรื่องหนึ่งแต่
อืม เออ
ก็โชคดีในความโชคร้ายแฟนติดแต่ลูกชายบ่ติด เจ้า
อืม
ใช่
แล้วแฟนมีอาการจะใดก็บ่เหมือนตัวเนาะ
บ่เหมือนเจ้า แฟนจะนี่จะแตกต่างไปแหมน้อยหนึ่ง แฟนนี่จะท้องเสีย
อืม
เกิดการท้องเสีย แต่ตัวเองเนี่ยบ่เป็นท้องเสีย แต่หายใจติดขัด หายใจเหนื่อยหายใจหอบ
อืม
จะอู้ เราจะอู้กันสิ่งเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยอู้บ่ได้ละ
อืม
หายใจบ่ออกละ มันเหนื่อยละ เหมือนเราวิ่งขึ้นลงขึ้นลงขั้นไดสัก
อืม
3 4 5 รอบเนี่ย มันอู้บ่ได้ละ บ่มีแฮงอู้ละ ก็แค่นอนเดียวบ่ไหวละอะเจ้า
อืม อืม
ไอ
ไอ
<coughs> ก็จะแตกต่างสำหรับ
อืม
ตัวเปิ้นเองเนาะ แล้วก็ตัวแฟนจะแตกต่างกันตรงเนี้ยค่ะ
อืมแต่แฟนก็ไออยู่เหมือนกันแต่บ่อิดล่ำ
ไอค่ะ แต่บ่อิด แต่นี่ไอ
อืม
และอิด ถึงบ่ไอก็อิด <chuckles> ทำหยังบ่ได้เลย เดินขึ้นมา จากเตียง แล้วก็สมมุติเนาะ เดินมาต้มน้ำต้มไข่อย่างเงี้ย จะต้องยืนเหมือน
เจ้า
คนเฒ่า 70-80 อีดอะ หายใจบ่
อืม
ตันอย่างเงี้ย แค่ไปต้มไข่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จะต้องปิ๊กไปนอน อย่างเงี้ยเจ้า
อื ม
มันเหนื่อย เหนื่อย ยอมรับว่าเหนื่อย คือบ่มีแฮงเลย บ่มีแฮงเลย นอนตลอด
อืม
จะขึ้น
แล้วได้กิน จะได้ก็แม่มัน
จะลุกขึ้นมาจากเตียงแน่ก็แค่กินกับเข้าห้องน้ำอันน่ะ อย่างอื่นนี่ทำอย่างบ่ไหวเลย
อืม
เจ้า
ดีติแฟนจ่วยก็
ตอนแรกๆก็ช่วยกันอยู่ หลังๆนี่ก็เธอลุกไหวก่อ เปิ้นลุกไหวก่อ พอหน้าก่อนส่งสัญญาณ
เออ อืม
<coughs> เจ้า
แต่ว่าลูกบ่าวตรวจแล้วบ่มีแต่เป็นไข้
เจ้า ลูกบ่าวบ่มีเจ้า แต่เป็นไข้ เป็นไข้นี่ วัน 1 คืนกับแหม 1 วัน บ่มี แล้วก็หลังจากนั้นก็หายขาดไปเลยบ่มี
อืม เจ้า
เจ้า คือตรวจตัวแล้วก็ตรวจโควิดพร้อมพ่อเปิ้นเนาะ
อืม
พร้อม
เจ้า
ก็แฟนเป็น แล้วก็ไปบ่เป็นค่ะ
อืม อืมแต่ว่าคนน้อยนี่เป็นไข้อยู่2วันก็หาย
ค่ะ ประมาณนั้น
อืมอือๆๆ
แล้วก็ร่าเริงเหมือนเดิม
<chuckles>
แต่ตอนแกเป็นนี่คือเหนื่อยมาก คือร้องแบบ
อืม
เด็กน้อยเนาะ อายุ 9 ขวบเนาะ
9ขวบ
คือเราเข้าใจว่าบ่ม่วนตัว
อืม
แต่แกก็บอกว่าแม่ ผมปวด ปวดตังใน ปวดกระดูก
อืม
ปวดเหมือนแม่เลย แต่ก็คือแค่ข้ามคืน ข้ามคืนข้ามวัน แล้วก็ อาการก็ปกติเลย ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เจ้า บ่มีไข้
เจ้า
บ่มีไอ บ่มีหยังละ
อืมแล้วไอ้ตัวเป็นไข้อยู่กี่วัน
อุ๊ย จะบอก โอ้ หลายค่ะ เป็นติ๊ดอะ เป็นอาทิตย์อะ
อืม
แต่มันเป็นอันนี้อยู่อย่างนะคะ โควิด คือถ้าเป็นแล้ว มันจะช่วงหลังๆสักประมาณหลังอาทิตย์กว่านิดๆอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกดีเอ้ยเออเราบ่มีไข้บ่มีอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวสักประมาณสักครึ่งวัน มาแล้วเงี้ยมันจะมามันจะเหมือนแบบ
อา
มันเหมือนจุอะ มันเหมือนว่าเราบ่มีไข้แล้วเงี้ยอยู่ๆก็มาเลยโป้งเดียว38
อืม
39องศามาเลย
อืม
จะเป็นจ้า
ที่เหมือนกับว่าจะหายแล้วจะหายแล้วบ่มีไข้แล้วมันก็ปดมา
ถูกต้อง แล้วก็ทรมานมากเหมือนอีหรอบเดิมก็คือล้มหมอนนอนเสื่อเหมือนเดิมคือทำอย่างเหมือนเดิมไข้สูง
อืม
นอนอย่างเดียว
อืม
นอนนอนพอฝ้าเพดานอย่างเดียว <chuckles>
<chuckles> อืมแล้วก็ได้กินยาอิหยังก็เจ้ามียามียุกอิหยังก่อ
กินยา อย่างจะว่าอย่างใดสามัญประจำบ้านที่นี่เหมือนเดิมนะคะก็
ยาพาราเซตามอล
พาราเซตามอล กินเมื่อมีไข้สูง แต่ก็จะมากินตลอดนะคะสำหรับตัวน้อยเองเนาะเพราะว่า มันจะกดเราอยากรู้อาการว่าโอเคถ้าเราบ่กินยาแล้วเราจะเกิดอาการหยังเราจะร้อนหูร้อนตาเราจะมีไข้มีหยังก่ออย่างเงี้ยจะกิน
อืม อืม
จะกินเฉพาะที่ว่าเราบ่ไหวแล้วแค่นั้นเองไอ้ช่วงก่อนที่เราจะกินข้าวกาตอนที่เราต้องการพักผ่อนนอนหลับกาถึงจะกินอย่างเงี้ยเจ้า
เจ้า
อันนี้ในสำหรับตัวเองนะคะ
อืม
ที่ทำอยู่บ่ได้กินตลอดเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเออโอเค
อืม
เราบ่มีไข้ก่ออย่างเงี้ยถ้ากินยามันก็จะเหมือนกดไว้ตลอดเหมือนเรา
อืม บ่ปลดออกมาสักเทื่อ
ใช่แม่นเจ้า แล้วก็ยาแก้ไอต้องมี
อืม
<coughs> ช่วยได้นักได้น้อยก็ <coughs> ก็กินไปก่อน <chuckles>
อืม
แล้วก็กินดื่มน้ำอุ่นค่ะน้ำอุ่นน้ำผึ้งมะนาวอย่างเงี้ย แต่น้ำขิงก็ได้แต่เราบ่ค่อยมักเท่าใดเราก็เลยข้ามๆก่อนเงี้ย
อืม <chuckles> อืม อืม
เจ้า
ดีมันป่นมาเนาะอิดใจ
เจ้า แต่ทรมาน
อืม
สำหรับ ที่เป็นนี่คือรู้สึกว่าทรมาน บ่รู้จะใช้คำอู้อย่างใดมันเหนื่อยมัน อย่างใดอะมัน คือ คำว่านอนแล้วบ่มีแรง ปวด แต่ก็หันหน้าไปก็ยังมีแฟนยังพอช่วยเหลือกันได้อยู่ลูกบ่าวก็ยังช่วยได้อยู่อย่างเงี้ยเจ้าไปเอานั่นเอา
อืม อืม
เงี้ยก็โอเคหน่อยมันก็มี เหมือนสุมาเนาะเหมือนแตนตีนแตนมือนิดๆหน่อยๆเอาน้ำเอาหยังฮื้อเอาข้าวเอาขนมเอาหยังฮื้อแบบคือฮื้อได้กินอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
เออแล้วก็2-3วันหลังจากที่เป็นแล้วนี่คือรสชาติบ่ละปากนี่จะบ่รับรส
อื
ดังนี่จะบ่ค่อยได้กิน
ม อืม
อู้ซื่อๆเลยเป็นมา 10 กว่าวันนี่กล้าแต่ว่านี่ ที่กินกับข้าวที่ว่าหูเรื่องว่าโอ้ยหูรสชาติว่าโอ้ลำดีเนาะอย่างเงี้ย
อา
แค่นั้นนี่กินยังบ่ได้เลย
อืม
กินคือบ่รู้รสชาติบ่รู้หยังบ่ลำเลยแต่ก็ บางครั้งก็มีเหมือนกันนะคะที่กินก๋วยเตี๋ยวกินหยังแค่อยากหยังร้อนๆเผ็ดๆแซ่บๆเนาะก็กินกินไปเราก็ได้รับรสแค่รสเดียวอะ เหมือนเรากินน้ำพริกน้ำส้มอย่างเงี้ยแต่เราก็ได้แค่เผ็ดอย่างเดียว
อืม
แต่อย่างอื่น
อืม
เลยอย่างเงี้ย แต่ที่ว่าปิ๊กมาเนี่ยเพิ่งปิ๊กมาที่แบบที่รู้สึกว่าปิ๊กมาเกือบเต็มๆว่าเออรับรู้ปากรับรู้รสชาติคือตะวา
อืม
ที่กิน ที่กินแล้วว่าโอ้รู้สึกว่าโอ๊ยวันนี้กินข้าวลำเนาะอย่างเงี้ย
อืม
แม่นๆ
อืมตั้งแต่เริ่มเป็นจนกระทั่งรู้รสถึงกำนั่นก็คือประมาณ14วันประมาณ2ติ๊ด2ติ๊ดปลาย
เจ้าเกือบสองเจ้าแม่น อันนี้สำหรับตัวเองนะคะ
อืม
สำหรับตัวเองนอกนั้นก็กินหยังก็บ่รู้อะ กินหยังบ่ได้มัน บ่รับรสอะอิหยังก็บ่รู้อย่างเงี้ยกินเนอะ น้อยอย่างเงี้ยนั่นน้อยๆน้อยๆแม่น
อื ม อันก็จ่อยหมดอะค่ะ
อ๋อจ่อยมานั่งเนาะ
<laughs>
ไขมันเกาะเหนียวแน่นมันก็เลย บวมๆเก่า
<laughs>
<coughs>
แต่จะมาลดตอนนี้นี่บ่ได้เนาะเพราะอันตรายเนาะ
เจ้าแม่น
อืมๆๆ
คือบอกเลยถ้ากินได้ถ้าคนที่เป็นนะคะถ้ากินได้เนี่ย ถึงลำบ่ลำถึงอย่างใดก็จ้างนะ ถ้าคุณกินได้คุณจะฟื้นไวกว่านี้
อืม
อันนี้กินมาได้ก็เลยฟื้นจ้าบอกเลยว่าเป็นคือฟื้นจากไข้ฟื้นคือมีพละกำลังคือการกินนี่คือสำคัญที่สุดเลยบอกเลยค่ะว่า
อืม
เป็นอย่างที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าคุณกินได้คุณจะกินนักกินน้อยกินอย่างแต่คุณต้องกินตลอด
อืม อืม
บอกได้เลยว่าคุณ จะกลับมาแข็งแรงเร็ว เร็วมากๆเลย
อืมอันก็คือฝากถึงคนที่เป็นอยู่ให้กั้นกินให้นักกินอะหยังได้ให้กิน
เจ้า
อาเพราะว่ามันจะเป็น
ลำ
อดเอา
หูรสชาติบ่ฮู้รสชาติก็ อู้ซื่อๆเนาะยัดเข้าไปก่อน
อืม
เออขนมปังสักแก่นกินสัก เกิ่งแก่นก็ได้อย่างเงี้ยกินน้ำดื่มน้ำเยอะๆน้ำอุ่น
อืม
ดื่มไปกินไปกินไปคือมันเหมือนล้างชำระล้างนะคะน้ำอุ่นคือจะดีต่อร่างกายอุณหภูมิในร่างกายตัวโดยเฉพาะอันนี้อย่างเราอยู่เมืองหนาวเนาะ
อืม
กินจะอี้มันจะรู้สึกว่า ดีดีต่อ
อืม
ร่างกายเนาะ
เจ้าๆใช่อยู่อืมระบบอะไรอย่างงี้ก็จะค่อยๆกลับคืนมาเนาะ
อืมเจ้า ใช่ คือ
อืม
นี่จะเริ่มรู้เลยเพราะว่าเริ่มกินอะหยังขึ้นมาได้นักๆหน่อย วัน2-3วันเนี่ยค่ะวัน2-3วันเนี่ยร่างกายถึงฟื้นแบบ คือนั่งได้รู้สึกว่า
อืม
อู้บ่หอบบ่ป้อหอบ
อืม
เหมือน 2-3 วันก่อนหน้านั้นคือบ่ได้เลย บ่ได้
อืม
หอบ หอบ
เจ้า
เจ้า ก็คือถ้าเพื่อนฝูงปี้น้องป้อแม่โทรมานี่คือจะอู้กันบ่ได้เลย คือเราหอบ เราเหนื่อย เราหายใจบ่ตัน
อืม
เราอู้บ่ตัน เยียะ
เจ้า
อย่างเงี้ยมันบ่ไหวแล้วอย่างเงี้ย จะเหมือนเท้าเตียวคือคันไดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนั่นน่ะอย่างเงี้ย
อืม
<chuckles>
อืม เดียกับบัดเดี๋ยวนี้ก็ไม้สุดๆแล้วเนาะหายแล้วบ่มีไข้แล้วเนาะ
บ่มีแล้วเจ้าบ่มีแล้ว
เจ้า
แต่ไอนี่
อืม
<coughs> ก็คงยังมีอยู่เพราะว่า มันจะใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาหน่อยค่ะเรื่องไอเหมือน
อืม
เราไอปกติตอนที่เราบ่เป็นโควิดเนาะบางคนน่ะไอเป็นเดือนก็มีแต่นี่เป็นนะค่ะอันนี้ไอกำนี่ไอเป็นเดือนน่ะเป็นเดือน แล้วยิ่ง
อืม
อากาศสภาพอย่างงี้มันเย็นเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเนี่ยอยู่ในบ้านอุ่นออกไปข้างนอกเย็นมันวูบขึ้นคืออาการไอนี่จะหายยากหน่อย
อืม
แต่
อืม
มีไข้บ่มีหยังกินได้ปาก รับรส
อืม
จมูกรับกลิ่นก็คือเป็นสัญญาณที่ดีที่แบบว่าคือตอนนี้เรากำลังปิ๊กมาละสุขภาพเรา
อืม เจ้า
มาแต่เพียงแต่ว่าก็กินให้มันเยอะๆหน่อย
อืม
เจ้าแล้วก็
อืม
อาจจะ ถ้าเกิด แข็งแรงขึ้นมาน้อยหนึ่งก็อาจจะออกจะเดินไปสูดอากาศ ออกกำลังกายเดินสัก 10-20 นาทีเอาเริ่มต้นเล็กๆนิดๆหน่อยๆเพื่อสุขภาพนะเจ้า
อืม อืมฟื้นฟูมาแต่น้อย
แม่นเจ้าแม่น
อืม
แม่นละ
โอ้เดียก็หันหน้าสดใสได้ยินข่าวเหมินละตั้งแต่เอิ้นใส่กันก็โอ้เป็นจะได้ไปมาก็เอิ้นใส่กันจะอันได้เขียนหากันเพราะว่าน้อยบอกว่าอู้บ่ได้ <chuckles>
อู้บ่ได้มันอีด
เออน่ะ
ใครอู้ตึกอะมันหันนะมันอู้บ่ได้มันอีดมันอีดมันได้ก็นอนได้ก็นอน ลุกมานั่งโปกงกนั่งสักกำก็ใคร แตกไงนอนพักผ่อนมาเอียะมันบ่ไหวอะ
อืมอืม
เจ้า
ดีละดีละโอ้หันหน้าสดใสก็ดีละยินดีขนาดนักเลยมาเล่าให้กันฟังแล้วก็พูดถึง
อาจจะเล่าบ่เก่งเนาะเล่าตะกุกตะกักเนาะมันครั้งแรกเนาะเราก็บ่เคย
<chuckles> เจ้า
เราก็ตื่นเต้น
เออ
มัน บอกบ่ถูกเนาะ
อืมสิเป็นหยังเดี๋ยวทางนี้เราก็มาเอิ้นใส่กันให้ใหม่ถ้าเกิดว่ามีอิหยังจะได้ไปมาก็เอิ้นกันให้ใหม่เป็นกำเมืองเนาะ คนภาคอื่นๆนะคะบางทีไม่เข้าใจก็เขียนถามได้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเข้าใจภาษาซึ่งกันและกัน
<coughs>
<chuckles> โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากคุณน้อยที่ให้ข้อมูลแล้วก็เล่าประสบการณ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคุณน้อยจะมีลักษณะอย่างนี้คนอื่นๆอาจจะมีลักษณะอื่น
เจ้า
ซึ่งตัวนี้เป็นของเฉพาะตัวเฉพาะส่วนตัวของคุณน้อยที่เป็นอยู่นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณน้อยยังไงขอให้หายเร็วๆสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ
ค่ะแล้วขอให้ทุกดูแลสุขภาพด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณมาก ค่ะเช่นกันสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณน้อยนะคะที่เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเราในวันนี้ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆค่ะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะทั้งที่ต่างประเทศแล้วก็ที่เมืองไทยของเราซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ปิดบ้านปิด เรือนกันอย่าเพิ่งไปสังสรรค์อย่าเพิ่งไปพูดคุยอย่าเพิ่งไปหาเพื่อน อย่าเพิ่งไปเที่ยวกันเพราะว่าจะเป็นการลดโรคที่มันกำลังระบาดอยู่ขณะนี้แล้วก็เพื่อสุขภาพของเราแล้วก็คนที่เรารักด้วยที่อยู่รอบตัวเรานะคะ อย่าลืมนะคะฝากกันด้วยว่ากินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ ยึดถือระดับการยืน2เมตร ไม่เตร็ดเตร่นอกบ้านออกซื้ออาหารเพียงคนเดียวหยุดเที่ยวหยุดสังสรรค์ที่สำคัญอย่าลืมผ้าปิดจมูกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากกับการติดตาม สวัสดีค่ะ